หมดเวลาไปแล้วเร็ว เจ้าทั้งหลายแน่ดูอาจารย์โอ้ผู้เป็นประธานของเรา อาจารย์โอ้แน่เห็นไหมหนูนาพรุ่งนี้จะซื้อหวยจะซื้อหวยกันทุกวันเลยนะเอาหกห้านะ เสีย ไพ่หกดาบเจ้าเสีย เจ้าเสียอย่างแน่นอนนะ
อืม
เจ้าเสียอย่างแน่นอนดูดูตาตาจริงจังนะเสีย นะ
ใหม่ดิ
เจ้าเสียอย่างแน่นอนดูอาจารย์โอผู้เป็นประธาน เร็ว ในชั้นสูงสุดพิเศษ เร็วเข้า เจ้าทั้งหลาย
ไม่ดุเลยอ่ะ
เร็วอาจารย์โอก็ดูเลยเร็ว จะถามอะไรก็ถามอาจารย์โอมาแล้ว อืม เร็วแซ่
ค่ะใครเข้ามาแล้วอยากถามคำถามกดเคาะใจเคาะจอจนหลอดแตก
แล้วฟุกแชร์ยังอ่ะ ฟุกแชร์แล้วใช่ไหมไพ่อยากบอกอะไร
กดแชร์แล้วของขวัญเป็นค่าครูแล้วพิมพ์ชื่อและคำถามเฉพาะเจาะจงค่ะ
ไพ่บอกว่าเจ้าจะโชคดีช่วงนี้
ถามได้คนละหนึ่งข้อนะคะ
ถ้าถามว่า ว่าไพ่อยากบอกอะไรบอกว่าโชคดีช่วงนี้แค่นั้นแหละ ก็พอมีโชคอยู่มั่งแต่นิดๆหน่อยๆ
ยี่สิบสองมกราคมใหม่
คนคุยต่างด้าว หายไป อะไร แล้วแชร์ยังอ่ะ ยังไม่ได้แชร์เลยเหรอ ใหม่ใหม่แชร์ยังยังไม่ได้แชร์ใหม่แชร์ยัง ใหม่แชร์ยัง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  ใหม่แชร์ยังใหม่แชร์ยัง
ใครเข้ามาแล้วอยากจะถามคำถามได้เลยนะคะ คนละหนึ่งข้อค่ะเคาะใจเคาะจอเป็น
เอา ขึ้นลงเร็วใหม่
เอ่อ กดแชร์กดของขวัญเป็นค่าครูนะคะ
ใหม่แชร์ยังใหม่ยังไม่ได้แชร์เลยเนี่ย ใหม่ยังไม่ได้แชร์เลย เอ้า ใหม่ใหม่ยังไม่ได้แชร์เลยถูกใจอย่างเดียวขอผู้แชร์แล้วกันใหม่เอ้ย นะเออ ใหม่แชร์ก่อนไปแชร์ก่อน พอถามเข้ามาเสร็จแล้วก็หายไปเลย
ใครแชร์อะไรแล้วน่ะ
คือเนี่ยเขาแชร์ให้แต่ใหม่ยังไม่ได้แชร์ใหม่คนที่ถามอะนะคนคุยต่างด้าวอะ เนี่ยคนเนี้ยเขายังไม่ได้แชร์ให้เราเลย
เออ
ยังไม่ได้แชร์ถามลอยเฉยผ่านไปอืม นะนะแชร์ยัง นะแชร์ยัง นะแชร์แล้วนะนะให้หัวใจส้มมานะช่วงนี้จะได้งานใหม่ไหม ไหมครับ ยังไม่ได้อะถ้าได้ก็เหมือนกับงานมีเรื่องไม่ถูกใจ ถ้าแชร์แล้วก็ต้องแชร์ก็ต้องเห็นผู้แชร์ก่อนแล้วแชร์มันต้องเห็นภายในสองบรรทัดแต่คุณทิ้งยาวเลยอ่ะ